สวัสดีครับ อยู่กับรายการพาร์คพาไป วันนี้เราจะมา ว่ายน้ำกันกับไอเฟลนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมา ลิป อย่า เฮ้ย กดหยุดกดหยุด กดหยุด กดหยุด เป็นไงบ้าง
ไม่มีแว่นเลยครับ
หายคนว่ายน้ำ
ไอ้พักมึงก็ลงมาแล้วก็ถือกล้องสูงดิ
เฮ้ยไม่เอา เสียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้พักมาลงมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่ากระโดดนะ
แป๊บนึง
มาลงมา
นั่งนั่งนั่ง อย่า อย่า
ไม่กูถือให้ลงมาลง ลงเร็ว
จะไม่รู้
ลง ลงลงลงแล้วก็ถือ
สัตว์
ถือข้างบนอย่างนี้เออ ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ ถือถือให้พักถือ
วางวางก่อนวางก่อน โคตรเสียวอ่ะ ทำอะไร แล้วมึงคิดอะไรวะเนี่ย เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ย โอ้ย น้ำเข้า อย่านะอย่านะ เดี๋ยวพัก สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ เรากำลัง อยู่ในรายการ พาไป น้ำเข้า
พาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกูอยู่ไกลๆแล้วมึงก็บอกว่า ต้องตีน้ำนะมึงบอกว่า
โอเค
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในการ หยุดอยู่ใช่ไหม
ยัง
เอ้ยหยุดสิ
ไม่เอา
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่ 3 2 1
วันนี้เราอยู่ในรายการพาไป เอา
มึงแค่สัญญาหน่อยดิ อ่ะมึงกระดิกขาให้สัญญา
โอเค
กระดิกขาให้สัญญานะ
โอเคกระดิกขา
ไม่ใช่กระดิกขาด้วยนะ 3 2
โอเค วันนี้เราอยู่ในรายการพาไป ไม่ขึ้นมาวะ
L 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 เช็ด iPad พาให้หน่อย
จับอะไรแบบนั้น
L
คือตอนนี้ไอเฟลกำลังบอกพี่แอลว่าหยิบแท็บเล็ตมาให้หน่อยก็เลยเป็นภาพประมาณนี้พี่แอลสงสัยพี่แอลไปกดไอ้นี่กด อันนี้ก็ กดค้างไปเลยกดยาวมากนะก็ระหว่างที่มันกดยาวขนาดนี้ก็ขอเล่าหน่อยละกันคือ ผมเป็นคนนัดไอเฟลเนี่ยว่าจะไปถ่ายคลิปที่บ้าน แต่ ไอเฟลบอกมาได้คือมาบ้านได้แต่กำลังจะไปคอนโดณวันนั้นนะ ก็เลยไปคอนโดก่อน แล้วสรุปคือตอนนั้นไอเฟลยังไม่ไป ก็เลยต้องกลับมารอ4 โมงถึงเขาจะไปทำความสะอาดคอนโด ก็เกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาที่เราไป เล่นน้ำกับไอเฟล ตอนแรกอ่ะจริงๆอ่ะมันมีสัปดาห์ก่อนหน้านั้นที่ถามไอเฟลว่า อาทิตย์นี้ว่างไหมจะพาจะไปแต่ไอเฟลก็อาทิตย์นั้นอ่ะไม่ว่างก็เลยเลื่อนมาเป็นอาทิตย์นี้นะก็ ทำให้ เกิดคลิปนี้ขึ้นมา ช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงการตอบคำถามใน สระว่ายน้ำนะคำถามเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ผมอยากรู้แล้วก็ทุกคนอยากรู้เหมือนกัน ผู้ชมในช่องอายที่อยากรู้ว่าไอเฟลเป็นไงบ้างไอเฟลอยู่ยังไง ทุกคนในช่องอายอยากรู้แน่นอนเพราะว่าช่องอายเนี่ยก็เริ่มมาจากไอเฟลเหมือนกัน นะต่อไปนี่ก็จะเป็นฉากที่ผมรู้ตัวแล้วว่ากดยังอัดไว้อยู่
เออพี่
ยังอัดไว้อยู่ เราจะมีคำถามให้อยู่ประมาณ100 ข้อ
โอ้
ตอบคำถามเกี่ยวกับ ไอเฟล เพราะว่าทุกคนอยากรู้ แฟนคลับช่องอายทุกคนอยากรู้ ชีวิตเป็นไงบ้างหลังจากจบการันไป
ก็ดีอะ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีชีวิตก็ดีปกติเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ข้อ2มาจากปูเจได ข้อ2มาจากปูเจไดนะครับถามว่าทำไม ไอเฟลหนีเรียนครูปูบ่อยจัง
อ๋อมสองนะครับไม่ว่าง
แล้วทำไมถึงหนีเรียนครับ
ไม่ว่างครับ <laughs> ไม่ว่างครับ ไม่มีเวลาบ้างครับ
โดดเรียนหรือเปล่าครับ
ไม่โดดไม่โดดไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา แล้ว เป็นยังไงบ้าง อะไรวะ เขียนสคริปต์มาแต่ลืมอ่ะ เข้ามาในเฟรมดีเข้ามา
อ่า
อะไรต่อวะ แป๊บนึง ขอคิดก่อน ชีวิตอ๋อ ชีวิตการเป็นอยู่ในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีดีขึ้นครับ ดีปกติเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แล้วเพื่อนที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง
อ๋อก็ใช้ได้ครับบางคน
อะไรนะเฮ้ยพูดดีๆหน่อยเฮ้ย
<laughs> ใช้ได้ครับเพื่อนบางคนก็ใช้ได้ครับบางคนก็ ไม่ดี
คำถามต่อไปคือ
<laughs> ตัดออกตัดออก ไม่เอาตัดออก
คิดถึงเพื่อนกาลันไหมครับ
เออผมก็ไปอยู่แบบไปอยู่บ้างโรงเรียนก็ได้
ไม่ใช่หมายถึง
อ๋อ
คิดถึงเพื่อนโรงเรียนกาลันไหม
เออคิดถึงครับคิดถึงพวกมูวี่
มูวี่ฟินิกไบ
คิดถึงไบร์ทครับคิดถึงไบร์ทอโปมูวี่คิดถึงทุกคนเลย
วีอโป
ที่เป็นผู้ชายนะ
อนุ ทำไมต้องเน้น
เออ
ทำไมต้องเน้น
เออคิดถึงทุกคนครับ
คิดถึงคน
ทั้ง 32 คน31 คนนี่หว่า
31
<laughs>
ใครหนึ่งคน ใคร ก็แต่ละคนก็อ๋อ เพื่อน
ล่าสุดวันที่สาม
อืม
วันที่สามเนี่ยผมเพิ่งไปดูหนังมาครับด้วยกันมา
อืม อืมใช่
3 เมษา
ที่เวสเกตกูรู้
อืมใช่
อืม
<laughs> ได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง
อืมมูวี่
อโปสูงขึ้นนะ
อืม
อโปสูงขึ้นมูวี่
อ่า
เท่าเดิมไอโฟนดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
<laughs> ไอโฟนดำขึ้นวินก็เท่าเดิมแต่ผมยาวขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวนะ อะไรอะไรคือมูวี่เท่าเดิม
ความสูงเท่าเดิม
คือไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
คือเท่าเดิมเลย
วิ
ไอโฟนดำขึ้นนิดนึง
วินกับฟินิกซ์ไททันนี่เราก็เห็นบ่อยแล้ว ก็เห็นมาตลอดก็ไม่ได้ดูความเปลี่ยนแปลงก็ยังคุยกันอยู่เลย ฟินิกซ์อ่ะ เอ้ยไม่ฟินิกซ์ไม่ค่อยได้คุยแต่จะเจอวิน เออจะก็จะคุยกับวินอยู่ตอนอยู่ที่โรงเรียน แล้วไปอยู่นู่นนี่เป็นไงบ้างอยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองก็ดีครับมีอะไรก็สะดวกมากขึ้นอย่างเช่นรถไฟฟ้าหรือว่ารถบัสหรือว่า
ข้าวเท่าไหร่
ค่าข้าว ค่าข้าวต่อไปโรงเรียนใช่ไหม
ข้าว อืมเท่าไหร่
สัปดาห์ละ500
เรา สัปดาห์ละ500ก็วันละ5 บาท500วันละ100ใช่ไหม
วันละ100 บาทแต่ว่าปกติไม่เคยใช้สัปดาห์แรกจะไม่ใช้500จะเก็บไว้ก่อนให้ครบ1,000แล้วก็ค่อยใช้จ้ะ
อืม
อะไรที่แบบมีประโยชน์ปกติ
แล้วเราข้าวถามข้าวไม่ได้ถามเงิน
ข้าวส่วนใหญ่แล้วแต่ร้านเลยบางครั้งอะข้าว30 บาท
อืม
ส่วนใหญ่ก็หลักสิบครับสาม
มาตรฐาน
มาตรฐานก็คือ40 30มีแค่นี้ แต่ถ้าข้าวพี่ในเมืองสยามอะไรมาเนี่ยก็หลักร้อยขึ้นเลยโอ้
อืม คิดยังไงกับสวิตช์สองครับ
อะไรนะ
คิดยังไงกับไม่เอาดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยว
ตัดทิ้งตัดทิ้ง
ตัดทิ้งตัดทิ้ง
ตัด
แล้ว คิดยังไงกับ ใครวะ อ๋ออ๋อ คิดยังไงกับ คิดยังไงกับเพื่อนที่โด่งดังครับ
ใครวะเพื่อนที่โด่งดัง
เดี๋ยว
ใครวะเพื่อนที่โด่งดัง ใครวะ
เบื้องหลังเยอะเนี่ย ตัดตัดตัดโอเคคำถามต่อไปคือคิดยังไงกับช่องอายที่ลง คลิปสัปดาห์ละ หนึ่งคลิปคะ
อืม ก็ถือว่าดีขึ้นนะไม่แบบ ทำให้แบบ ทุกคนไม่ลืมอะไรไม่คือไม่ลืมช่องอายเลยตลอด
ไม่ลืมช่องอายคนดูก็น้อย หลักสิบ
อย่างน้อยหลักสิบก็ไม่ได้ลืมไง
ไม่หลักร้อยเหมือน คลิปเก่าๆอะ ก็ต้องโปรโมท อย่างคลิปล่าสุดก็โปรโมทไป ใช่ป่าวะซูชิ ลงทุ่มทุนมากเลยนะคลิปนั้นนะดูยัง
อืม แซลมอนมัน
ทุ่มทุนแบบซื้อมา ครึ่งตัวแล้วก็ แข่งกันทำ ดูเดือดไหมครับ
เบื่อครับ
อย่าลืมมาดูนะคลิปนี้ คลิปนี้ เห็นกันแล้วใช่ไหม แล้วก็คำถามสุดท้ายครับ ก็คือ คิดยังไงกับช่องอายดังครับ ยังไม่ดังยังไม่ดัง
ถ้าช่องอายดังเนี่ยน่าจะแบบ ทีท็อปต้นๆเลยแหละ
คุณปูมาเห็น ดูคลิปน้ำแอปเปิ้ลยัง
ดูแล้ว
ยังไงบ้าง
น้ำแอปเปิ้ลก็ใช้ได้ครับก็ดี น้ำแอปเปิ้ลดูน่ากินมากครับ
ไปกิน
ใช่ครับ
ต้องไปดูเบื้องหลังด้วยนะดูให้จบนะมีเบื้องหลัง
แต่ดูจบทุกคลิปอะ
แล้วก็เพิ่งลงคลิปใหม่ไปนะ วันนี้เลยเนี่ย ชื่อคลิปว่ารีวิวหนังเอลิโอ เอลิโอณตอนที่ถ่ายอยู่ก็ลงคลิปนั้นไป ก็ คือ ที่เฟลหนีเรียนไหม ที่
นี่ มันอยู่ไกลครับรุ่นบ้านโรงเรียนผมอยู่ไกล
ที่แล้วสรุปนี่คือ หนีเรียนไปเพราะอะไรครับ เอาเหตุผลจริงๆไม่วางอะไรล่ะ
ไม่ว่าง เรื่อง
เรื่องอะไร
เรื่องที่จะขึ้นมสองเรื่องแผนเรื่องอะไรต่าง
แผนอะไร
ๆแผนการเรียน
แผนการเรียนแผนการเรียนอะไรอะคะ
มึงไม่รู้เหรอวะ
อ๋อ เออเพิ่งคิดคำถามได้ ในอนาคตจะต่อแผนการเรียนอะไรเหรอครับจะมีวางแผนอะไรไว้บ้างในอนาคต
น่าจะ น่าจะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ประมาณนั้น
แล้วตัวแปรของสองยกกำลัง
ตัดที่อะไร
โอเคตัดทิ้งตัดทิ้ง
ตัดอย่างนี้
โอเคไปเช่น29 นาทีบ้าไปแล้วโอเค โอเคก็ ตัดไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบ บอกเลยว่าเรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ในเร็วๆนี้ ก็ขอให้ทุกคนติดตาม ช่อง Eyes ไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ Intro ใหม่เร็วๆนี้